เสี่ยวอู่ SP เข้าวันนี้แล้วนะครับ ทุกคนคงจะเห็นตู้เข้ามา ตัวละครนี้น่าสุ่มน่าจัดอะไรมากแค่ไหน preview สั้นๆ พูดคุยสั้นๆ กับจารแจ็ค WineNight Gamer ไปดูกันครับ นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีน กับตัวละครนะครับน้องเสี่ยวอู่ SP ว่าที่สายปีกตัวใหม่ล่าสุดที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องโมเดลของน้องเนี่ยพูดได้เลยว่าน้องเนี่ยสวยมากๆครับก็ทำโมเดล ถือดาบเทพซิลหลัวได้สวยเท่มากๆจารชอบมากเลยนะเรื่องของโมเดลนะให้10เต็มเลยครับส่วนความเก่งของเสี่ยวอู่เนี่ย ทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยได้เห็นจารทำคลิปลงเพราะเนื่องจาก คนอื่นๆที่เป็นผู้เล่นจากเซิร์ฟนอกเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้ปั้นเสี่ยวอู่นะครับง่ายๆคือมันสุ่มไม่ออกนี่จารเพิ่ง5แดงสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็เลยแวะมาทำคลิปพูดคุยสรุปกันสักเล็กสักน้อยนะครับ เสี่ยวอู่นะครับก็เป็นตัวละครที่มาในช่วง meta ก่อนที่ถังเทพซิโรจะมานะครับส่วนตัวละครที่จะมาชนดีเบตกับเขาก็จะเป็นน้องแมว SP หรือว่าจูจูชิงเทพแห่งความเร็วนะครับโดยเสี่ยวอู่เนี่ยจะมีข้อดีในการลงเล่น ทั้งตีกระดูกและก็ PVP โดยโดดเด่นที่มากสุดคือ PVP ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตีตัวละครสายแท้งได้เก่งมากๆตัวละครที่เป็นสายโล่ครับเนี่ยที่มีรูปโล่ครับ จะโดนตัวละครน้องจูจูตัวละครเสี่ยวอู่เนี่ยตีเข้า damage บวกเพิ่มแรงมากๆดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าหากว่าเป็นสายโล่มีโล่เนี่ยจะโดนเสี่ยวอู่ฆ่าง่ายเพราะมันจะเสริม damage ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Killer Shield นะครับก็คือตัวละครฆ่าสายแทงนั่นเอง โดยตัวละคร mechanic ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะโดนแบนพวก6ปีอะไรต่างๆกันเยอะนะครับและจะไปเจอปัญหากับเซียนต้าหลิวที่ทั้งถึกทั้งอึดและแถมเซียนต้าหลิวเนี่ยมีความสามารถในการดึงให้เราเนี่ยตีตัวละครที่เป็นตัวละครของตัวนั้นเท่านั้นทำให้เราตีตัวอื่นไม่ได้นะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถฆ่าเซียนต้าหลิวได้เราจะไม่สามารถไปตัวอื่นได้เลย แต่ตัวเซียอูเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอามาฆ่าครับด้วยความที่บวก damage ในการ ปิดจบต้นเกมได้ดีและแรงมากๆรวมถึงมีความสามารถ mechanic ในการฟื้นคืนชีพนะครับคือสาย2เขาไอ้สาย1คือการที่เอาไว้สำหรับ ตีคนนะครับสาย 2 คือตีกระดูก โดย4คนเนี่ยจะมีความสามารถอย่างที่จารย์บอกนะครับก็คือการชุบชีวิตตัวเองได้คือตราบใดที่ทีมทั้งทีมยังไม่ตายทั้งหมด เสียอู่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้แนะนำว่าควรได้กระดูกส่วนด้านบนนะครับหัวหรืออกนี่แหละหัวดิกระดูกหัวเอาไว้จะเอาไว้ใช้เล่นใน PVP ได้ง่าย คือตัวนี้เนี่ยมันปัจจุบันเนี้ยณเวลปัจจุบันนะยังมีคนเอามาเล่นใน PVP อยู่เลยครับ นี่เปิดให้ดูครับ ยังมีคนเอาไว้เล่นใน PVP อยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีคนใช้เสี่ยวอู่มาเล่นกันอยู่เลยบางคนก็ใช้แมวบ้างใช้เสี่ยวอู่แต่จะมองว่าถ้ามองในมุมมองของจารนะแมวโดดเด่นใน PVP มากกว่าจูจูชิงเพราะด้วยความสามารถ แมวที่มัน เอามาฆ่าสายโลเซียนต้าเหลียวมันยังยืน meta อยู่ไงทำให้เราเนี่ยเอามาเล่นเนี่ย ได้เป็นผลดีมากกว่านะครับ อ่ะปุ๊บ อันนี้เขาใช้แหวน8นะจารไม่ได้ใช้แหวน8ก็เลยจะช้ากว่าเขานะครับก็คือจากจารอยากจะให้เขาเนี่ยฆ่าตัวเสียอู่เรา แต่เขาไม่ตีเสียอู่ ตีใครเนี่ยแล้วตีเสียอู่ตีเข้าแค่นิดเดียวด้วย ตีเสียอู่ดี ไม่ตีออสการ์ทำไม แต่ว่าเราจะตีเขาไม่เข้าเพราะเขาใช้ความสามารถหอแก้ว ลืมไป โอเคเราจะมาดูทางด้านของลืมเปิดเสียง ความสามารถที่เป็นด้านการตีเฉยๆก่อนแล้วกันเอาเป็นเขาไม่ต้องออกโอเคมา คือตัวเสี่ยวอู่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นตัวฆ่านะครับแต่ว่ามันไล่ล่าไม่เก่งมากก็คือต้องได้ turn มันต่างจากแมวที่แมวเนี่ยจะตีนอกรอบเยอะ จะออกไปข่วนเยอะอะไรเยอะนี่ครับเนี่ยแต่เสี่ยวอู่เห็นไหม ปึ๊บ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  ต้องถึงรอบที่เขาได้เล่นเขาก็ได้ใช้ skill ครับ skill เขาก็จะแบบแนวไหลๆนะครับ แต่ว่าไปตีตัวละครเหมือน8ก็ยากหน่อยถ้าเราไม่แหวน8อันนี้ปกติอยู่แล้ว เนี่ยถ้าเล่นกับออสการ์นะครับคู่กันก็ถือว่าดีเพราะออสการ์เวลาใช้ skill เนี่ยทำให้ตัวละครสายโจมตีสูงสุดออกใช้ skill ฟรีครับ แล้วก็ทักษะอย่างที่4นะครับ ดาบสังหารนะครับ ก็เอาไปฆ่าเขาเอาไปตี จังหวะนี่ skill เสริมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีมากๆในการเล่น PVP นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมี2บทบาทที่เสียอู่ได้ใช้ก็คือ 1 PVP 2 กิจกรรมครับพวกลงกิจกรรมวัยรุ่นตี5อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเอาเสียอู่ไปเล่น นะด้วย patch ณปัจจุบันของเสียอู่ที่เอาไว้เล่นนะครับจะเหมาะกับด้านนั้นมากกว่านะส่วนในการทางด้านของการตีกระดูกเนี่ยตราบใดที่ณปัจจุบันเรายังไม่มี ทางด้านของตัวละครมาแทนอย่างน้องแมว น้องก็ยังได้เล่นอยู่ แต่ด้วยแผ่นของเรามันเป็นแหวนแปดไปแล้วไง ทำแหวนไว้อย่างละ2วงใช้สีฟ้า นะครับอันนี้คือแหวนสายทางด้านของการตีกระดูกน้องเนี่ยยิ่งตียิ่งแรงนะครับแต่ถ้าเทียบ stack กันแล้วกับการชนแมว SP แมว SP เก็บ stack ดีกว่า 999 stack ซึ่งมันเยอะกว่านะครับดังนั้นเนี่ยตัวจุดทางด้านของเสียอูเนี่ย น่าสุ่มจานไว้ให้ประมาณ 70-30 แต่ด้วยเวลาณตอนนี้เนี่ยตู้ตัวละครที่มันกำลัง จะไหลมาเดี๋ยวนะเปิดผิด กดเข้าผิด ตัว มันกำลังจะไหลมาครับ SP เรียงกันหนาแน่นตับๆถ้าไม่เลือกดีๆเนี่ยสุ่มทุกตู้ไม่ไหวครับ ดังนั้น สุ่มเท่าที่จำเป็นนะครับ เห็นไหม ถ้าตีปุ๊บมันจะเก็บ stack แล้วก็จะไหล damage ไปได้เรื่อยๆนี่คือความสามารถที่เป็นความสามารถโดดเด่นของเสียอู่ นะครับ สายนี้มันจะฟื้นคืนชีพไม่ได้แต่ว่าจะเปิดเขตแดนครับ เขตแดนดอกฤดีอาวรครับ เนี่ยแล้วเราใช้งานกายแท้มาพร้อมกันเพราะว่าตู้กายแท้พวกนี้มีกายแท้มาด้วย พร้อมกับกระดูกขานะครับเนี่ยมันก็จะตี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 ทำ damage เป็น damage แบบต่อเนื่องต่อเนื่องครับยิ่งตีก็ยิ่งแรงยิ่งตียิ่งทำ damage ได้ดีขึ้น นะก็จริงๆอาจารย์เองก็อยากได้นะอยากได้มาทำคลิปรีวิวการเล่นให้น้องๆแต่คิดว่าคงต้องฝากคนอื่นแล้วล่ะเพราะอาจารย์ตั้งใจว่าจะเปิดแค่90ใบไม่รู้น้องจะออกไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องน้องเสียอู่แล้วเนี่ยทำไมอาจารย์คิดว่าการข้ามน้องเสียอู่อาจจะเป็นผลดีมากกว่าในเซิร์ฟใหม่นะครับเซียนต้าหลิวเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่กำลังจะ rerun ต่อมาพร้อมกับ กายแท้วิญญาณยุทธและก็กระดูกแขนฟิวชั่น ดังนั้น ตัวนี้มีความ mass ที่ดีกว่า สุ่มตู้ทั้ง2ตู้เนี่ยได้ทั้งเซียนต้าหลิวได้ทั้งกายแท้บวกแขนฟิวชั่นเป็นกำลังแบบ buff ได้ดีกว่าการสุ่มเสียอุแค่ตัวเดียวนะครับก็สำหรับคนที่จะสุ่มนะแล้วก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะมาต่อเนื่องนะครับ ก็คือตัวละครที่มาแทนที่ปีปีตงคือน้องเซียวเซียวเอาน้องเซียวเซียวจานไม่มี น้องเซียวเซียวนะครับ น้องเซียวเซียวก็เป็นตัวละครที่ ติดโผ meta อย่างรุนแรงนะครับ เก่งมากๆ น้องเซียวเซียวเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับนี่ตัวนี้ อันนี้คือเป็นร่าง skin นะครับเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ SSR บวกที่แทนปีปีตงได้เลย mechanic ของทีมจะครบสัญลักษณ์อย่างลงตัวมากๆนะครับเป็นตัวละคร SSR บวกจันคิดว่ามัน SP แหละเผื่อ SP บวกด้วยโคตรเก่งเลย buff ดีมากๆจากตู้เนี่ยได้5แดงบวกกี่ขั้น6เนี่ยเล่นได้เลยนะครับในช่วงรอบแรกนะดังนั้นเนี่ยต่อเนื่องด้วยจากตู้ เซียวเซียวนะครับก็จะเป็นออสการ์ SP ก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นอีกนะครับหลายๆคนก็คงอยากจะสุ่มอยากจะเล่นกันสำหรับออสการ์ SP นะแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าแน่นแล้วนะอันนี้ยังไม่นับรวมกับที่จะเป็นถังเทพเซียวหลัวมาต่อแล้วก็จะมีอาอิน SP นะครับ อาอิน SP แล้วก็จะเป็นแมวนะครับ ดังนั้นตู้ตัวละคร SP มันมาต่อกันเยอะดังนั้นการเลือกสุ่มจะเป็นผลดีมากกว่ายังไงก็หวังว่าการแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้แต่ถามว่าตัวมันน่าสุ่มไหมมันก็เก่งอะแหละ PVP ก็ยังถือว่ายืน meta ได้อยู่ เป็นตัวละครค่าสายแทงที่ระเบิด damage ได้ ดีสุดๆอยู่ ก็ลองดูกันได้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำนะครับสำหรับน้องเสียวอู่ SP นะการจะสุ่มไม่สุ่มอะไรยังไงก็ลองคำนวณลองตัดสินใจกันดูนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เก่งและดีนะครับเก่งและดี skin นี่ครับ อันนี้คือ skin ที่ได้5ดาวแดง นะครับจะสุ่มไม่ถึงกันแล้วแต่อันนี้เป็น skin พิเศษเติมเงินนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฉลองวันเกิด น้องเสียวอู่ นะอันนี้ ไม่ได้บังคับอะไรยังไงนะครับก็อยู่ที่ว่าการตัดสินใจของแต่ละคนเลยว่า ตัดสินใจยังไงกันบ้างนะอันนี้ไม่มีบังคับนะครับก็สู้ๆและการตัดสินใจสุ่มให้ดีเนี่ยตัวละครตัวนี้ถ้ามีตัวละครตัวนี้เนี่ย ในการลงกิจกรรมเราก็จะเป็นผลที่ดีมากๆใครไม่มีก็ยอมตัดใจหน่อยว่าติด top 50 ยากหน่อยเพราะว่ามันอาจจะมีที่บางกิจกรรมต้องมีเสียอู่บวก50แต้มถ้าใครไม่มีก็ต้องทำใจติด top 50ยังไงยังไงก็ไม่ได้ สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับกูดาคาฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไปด้วยเติมถูกเติมไวเติมเร็วไม่มี refund ใส่โค้ด WK02 ประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer กันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ